안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER กับวงรุ่นพี่ในค่ายเดียวกันตึกดำ วาย จี Entertainment นะครับ นั่นก็คือ Treasure นั่นเอง ฮารุโตะนะครับหนึ่งใน member ของ Treasure พี่พี่สมบัติเนี่ยออกมาพูดคุยกับแฟนๆ และก็มีคำถามถึง BABYMONSTER วงเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นน้องที่กำลังจะเดบิวต์อย่างเป็นทางการรอเพียงแค่การประกาศเท่านั้นนะครับว่าจะมาในวันไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าแฟนๆของตึกดำเนี่ยก็ต่างรอ support BABYMONSTER เต็มที่ รวมไปถึงแฟนคลับของ Treasure เองก็ตามนะครับ เอ็นดูรุ่นน้องเบมอนกันมากๆ รอคอยการเดบิวต์ของรุ่นน้องวงใหม่ล่าสุด จี จี จาก วาย จี แบบอดใจรอไม่ไหวกันแล้ว ก็มีการถามคำถามไปยัง HARUTO ด้วยนะครับ และ HARUTO ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER มากๆ ในตอนนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้กับ BABYMONSTER ทุกคน แถมยังฝากถึงเบมอนด้วยนะครับ บอกว่าเพื่อนๆเบมอนสู้ๆ ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ แฟนๆบอกว่า HARUTO นั้นเรียก BABYMONSTER ทุกคนว่าเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า HARUTO กับ Treasure เนี่ยเดบิวต์มาก่อน ดังนั้น Treasure ก็จะกลายเป็นวงรุ่นพี่ของ BABYMONSTER แต่ด้วยความที่ไม่อยากเป็นวงรุ่นพี่นะครับ ยังอยากเป็นวงน้องเล็กของค่ายอยู่ ก็เลยเรียก BABYMONSTER ว่าเป็นวงเพื่อนนั่นเอง ไม่ได้เป็นวงน้อง แต่คือวงเพื่อนที่กำลังรอเดบิวต์อย่างเป็นทางการทำเอาแฟนๆเนี่ยอดเอ็นดูไม่ได้นะครับ ทั้งแฟนของ Treasure HARUTO เองก็ตาม รวมไปถึงแฟนคลับของ BABYMONSTER ด้วย ที่ในตอนนี้เนี่ยถ้าเดบิวต์มาปุ๊บก็จะมีวงเพื่อนที่เดบิวต์ไปก่อนหน้าอย่าง Treasure ไปอีกแล้ว นับเป็นโมเมนต์ดีๆระหว่างศิลปินร่วมค่ายนะครับ จะบอกว่าเป็นวงรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ย HARUTO ก็บอกว่าเป็นวงเพื่อนไปแล้วนะครับ ก็นับเป็นโมเมนต์ระหว่างวงเพื่อนร่วมค่ายไปเลยละกัน นอกจากนั้นในตอนนี้เนี่ยแฟนๆยังพูดกันใน Twitter นะครับว่าคิดถึง BABYMONSTER มากๆแล้ว อยากรู้ความเคลื่อนไหวในตอนนี้ว่าไปถึงไหนอะไรยังไงกันบ้าง แต่ว่าช่วงหลังๆมาเราจะได้เห็นคอนเทนต์ต่างๆ ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน ไอ จี เยอะแยะมากมายเลยนะครับ อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีแล้วว่าการเดบิวต์ของเด็กๆเบมอนทั้ง เจ็ด คนนั้นใกล้จะมาถึงนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยวันนี้คืนนี้ สี่ทุ่มตรงนะครับ Behind the Scene คลิปใหม่ล่าสุดน่าจะถูกปล่อยมาแน่นอน เพราะว่าคลิป cover clean version ของ member ทั้ง สาม คนในการประเมินเดี่ยวเนี่ยลงครบกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้เราก็น่าจะได้ดู Behind the Scene คลิปใหม่มารอดูกันนะครับว่า Behind the Scene นั้นจะเป็นอะไรเด็กๆเบมอนเขาจะมาทำอะไรให้เราดูกันอีกหรือเปล่า จะไปเที่ยวที่ไหนอีกไหม เพราะว่าล่าสุดก็ไปเที่ยวที่สวนสนุกกันมานะครับ และประเทศเกาหลีใต้ก็ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลย เบมอนจะพาไปเที่ยว cafe hopping หรือเปล่า จะพาไปช้อปปิ้งที่ไหนอีกไหม หรือว่าจะมาโชว์เบื้องหลังการฝึกซ้อมของ BABYMONSTER แบบเป็น sample sample เป็นน้ำจิ้มให้เราได้ดูก่อนก็ต้องรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันต่อแน่นอนทันทีที่รายการออกปุ๊บ เราจะรีบดูรีบนำมาเมาส์กับทุกคนกันเลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง